สวัสดีครับ ผมสุเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถใหม่สวยๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถขนาด สี่สิบ แรงนะครับ คันนี้โฉมปัจจุบันนะ ที่ขายอยู่ในศูนย์ตอนนี้นะครับ อ้าวใหม่ยังไงนะครับ มาดูนะครับ ภายนอกทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ เนี่ยดูไล่ไปตั้งแต่ใบดันนะครับ คันนี้รถปี หกหก นะครับ เลขไมล์สามร้อยชั่วโมงนะครับ อ่า ประกันของรถใหม่ยังอยู่นะครับ ยังเหลือประมาณปีหนึ่งนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ใบดันผ่านสี่นะครับ เท่ากับว่าทุนจากรถใหม่ไปเท่าไหร่ ก็เกือบเกือบสองแสนนะครับเอาตีไปแสนปลายๆอ่ะนะครับ แถมประกันยังเหลือด้วยนะครับ ประกันของรถใหม่นะครับ มีอะไรก็สามารถเรียกศูนย์คูโบต้าได้เลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับ ของเดิมนะครับ อยู่ครบ อ่า เห็นไหมเนี่ยพวงมาลัยนะครับ ที่เคยบอกว่าผิวสัมผัสนะครับ พวกนี้นะเห็นไหมชึบอ่ะถ้าเกิดใช้งานบ่อยๆมันจะเรียบไปเลยนะครับ เงาๆไปเลย แต่เนี่ยผิวสัมผัสนะครับ ยังมีผิวสัมผัสของพวงมาลัยอยู่นะครับ ทุกอย่างเดิมๆรถยังไม่เคยแกะนะครับ สีสันเดิมนะครับ หัวน้องหัวน็อตมาร์กนะครับ ตามไอ้ใบดังใบดันนะครับ ใบดันก็รอยถลอกน้อยนะ เนี่ยพวกซีลล้ออะไรต่างๆนะครับ ยังไม่เคยแกะคันส่งนะครับ ของเดิมโรงงานเลยนะครับ <coughs> อันนี้ยางทุกอย่างนะครับ ของติดรถมาเลยตรงนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ เผื่อลูกค้านะครับ หารถใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ แถมยังมีประกันของศูนย์อยู่สบายใจได้เลยนะครับ รถแท้ไม่มีกอไม้นะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับ สีเดิมหมดเลยอ่าคือรถไม่มีอะไรเลยคันนี้นะครับ เดิมๆใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผานสี่นะครับ ตาช้างนะครับ ติดคู่เขามาเลยนะครับเนี่ยสภาพสวยๆอ่าติดมาเป็นผานสี่นะครับ เนี่ยด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ คือก็ไม่รู้ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะครับ เพราะว่ามันรถมันสภาพมันใหม่นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดไม่เคยแกะครับไฮดรอลิกนะครับ ไม่มีเสียรูปอ่ะเดี๋ยวลองดูสภาพห้องเครื่องกันต่ออ่านี่นะ เลขไมล์นะครับสามร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับอ่าเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับโอ้ยรถมันรถใหม่ครับ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับเออไม่เคยมีขันไม่เคยมีขยับอะไรเลยเนี่ยพวกมาร์กนะครับพลาสติกหม้อนงหม้อน้ำนะครับ สภาพสวยไม่มีแตกสติกเกอร์นะครับ อยู่ครบหมดเนี่ยท่อไอเสียเดิมๆนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยนะครับ สภาพใหม่ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ รถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้รถปี หกหก นะครับ เลขไมล์สามร้อยชั่วโมงนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานสี่ตาช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถ รับประกันรถใหม่ยังอยู่นะครับหนึ่งปีนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ เล่มทะเบียนอะไรก็มีพร้อมนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ต้องการรายละเอียดนะครับ ข้อมูลวิดีโอรูปภาพนะครับ หรือวิดีโอคอลนะครับ ก็แอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ บางทีลูกค้าอยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกมาดูนะครับ ก็สามารถวิดีโอคอลได้นะครับ ให้รู้ว่าเออมันรถมันมีจริง ๆ นะครับ คือรถมันสภาพใหม่นะครับ รถไม่ไม่มีแกะไม่มีทำสีนะครับ ก็เลย คิดว่ามัน คือไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับรถแท้อยู่แล้วนะครับ สบายใจได้นะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรติดต่อมาแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ